จะประกอบแบบไร่รำปราณแมลงไปด้วยนะคะ ทุ่มเทขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โชแชงนะคะ สวัสดีต้าวทุกคนโชแชงนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว ฟิกเกอร์โคโจชิโนบุนั่นเอง
強くなれる理由を知った。
กล่องข้างในมันก็จะเป็นกล่องโฟมเนาะซึ่งแพ็คมาดีมากสมราคาจริงๆ มาแกะกันเถอะ เสียงดัง ลำดับต่อไปจะเป็นวินาทีที่โลกต้องจดจำนั่นก็คือ การเปิด ฝากล่องนั่นเอง เพลงมา เทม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  โอเคค่ะทุกคนคือแกะกล่องออกมาเนี่ยมันจะมี2ชั้นเนาะ เราจะหยิบบางส่วนใหญ่ๆให้ทุกคนดูก่อนนะ อันนี้เป็นผีเสื้อนะฮะ เหมือนจะเป็นผีเสื้อแบบอันใหญ่สุดที่ติดตรงปราณเนาะ ก็คือ detail ดีมาก วัสดุก็ แข็งๆ น่าจะเป็น PVC นะคะ มาต่อไปเป็นตัวชิโนบุ ซึ่งเขามีการทำแบบฮาโอริให้สีมัน match กับผีเสื้อด้วยสีออกแนวแบบ sepia vintage นิดนึงนะคะ เขาเสียบปลอกดาบมาให้แล้วด้วย เราไม่ต้องมานั่งเสียบเอง คือดีมาก ในส่วนของฐานนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะเบา ถ้าเทียบกับตัวคานาโอะกับมิซึรินะ ก็อันนี้คือเบามากเลย เลขที่เราได้นะคะ หมุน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  เลขที่เราได้เป็นเลข 372 เนาะ อันนี้เราใช้กล้องหน้าถ่ายเดี๋ยว flip ให้ดูอีกทีนึง นี่ สวยมาก คือมันเป็นน้ำๆด้วยเนาะ detail มันก็จะแบบอลังการ นับว่าฉูดฉาดสุดๆ ไปแกะกัน ไปประกอบกัน <laughs> โอเคทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไปทำการ ไล่ล่าหาวัตถุดิบมาจากป้าบ้านข้างๆ นี่ไปหักกิ่งไม้เข้ามาเฮ้ยไม่ใช่นะคะ โอเคเราจะมาเริ่มประกอบกันเลย แต่ว่าประกอบธรรมดาโลกไม่จำอีกแล้วทุกคน เราจะประกอบแบบไร่รำปราณแมลงไปด้วยนะคะ warm up สักหน่อย ไปต่อกัน ต่อไปนะคะเราจะโอ๊ย ทิ่มคางเราจะไล่รำต่อไปหยิบฐาน ยืดยาวนะคะ เราจะมีฐาน2อันฐานข้างล่างเนี่ยมี2อันอันนี้แบบนี้หัวใจสระคิโยไม่ใช่นะคะมา เสียบเข้าไปมันเป็นที่เสียบเนาะเหมือนของคานาโอะเลยก็คือเราจะต้องได้รำไปต่อไปนะคะ ช่างลำบากเหลือเกิน ต่อไปอีกอันนึงอยู่ข้างหลังโมเดลนะคะ เราจะไม่หยุดโยกจริงๆมาต่อกัน โอ้โอ้โอ้ยังไง เรียบร้อยนะคะ เราจะไล่รำไปอีกหลายส่วนที่เหลือคืออันนี้มันจะเหมือนเป็นชั้นๆเนาะทุกคนมันก็จะมีหลายชิ้นส่วนอุ้ยตายอุ้ยตายหน่อยนะคะนี่มาประกอบกัน <laughs> ลูกแม่ โอเคเราจะประกอบแบบโอ้ยได้รำไม่ไหวแล้วทุกคนมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะคะเราจะโยกคอแทน มาประกอบ ป่านแมลงกระบวนท่าที่หนึ่ง ระบำผีเสื้อหยอกเย้า แค่จะเปลี่ยนมือต้องอลังการขนาดนี้เลยเหรอมา แบบนี้ ชิ้นนี้นะคะเราจะ ไม่คอจังเลยแต่ก็จะโยกต่อไปนะคะเราจะติดข้างหลังนะคะเราจะต้อง หมุน โมเดลนิดนึงฟิกเกอร์ของเรา นี่นะคะมันจะมีรูข้างหลังแบบนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยถึง ยังไงนะยังไงอ๋อนี่ไง โชะโชะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อใบบัวกันนะคะเราจะต้องโยกไปด้วยคือมันคือความยากจริงๆนะอย่าหาทำทุกคน ต่อเสร็จแล้วอันนึงอีกอันนึงอยู่ตรงไหนนะอ๋ออยู่ตรงนี้ หมุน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  หมุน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  โอเคมันจะมีดอกบัวตรงนี้ด้วยอันนึงนะคะ เราจะต้องพยายามสอดแทรกเข้าไปให้ได้จุ๊บ แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้ อยู่ตรงไหนนี่เสร็จแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบดอกไม้กันนะคะซึ่งเขาให้มาทั้งหมด8ชิ้นเนาะมันจะมีจุดที่ต้องใส่คือ ฝั่งนี้ข้างบนข้างล่างแล้วก็จะมีอันนี้เป็นโดดๆหนึ่งอีกอันนึง เขาเรียกว่าอะไร เป็นดอกเดียวฝั่งนี้นะคะ พักชมมายากลกับโชแชงสครูนะคะดูนะคะมือนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยมา เดี๋ยวจะเสกบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ออกมา 1 2 3เป็นไงล่ะทุกคนนี่คือผีเสื้อที่บอกไปตอนแรกของคลิปนะคะมีทั้งหมด4ตัวนะคะนี่ ก็ทั้งหมดนะคะก็จะมีตัว เล็ก ยิ้วเท่านี้เลยนี่ตัวเล็กแล้วก็ ตัว เล็กเล็กน้อยกว่าตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวใหญ่ นี่คือขนาดมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะนี่ แล้วก็เป็นตัวใหญ่มากมากนะคะก็คือตัวนี้นี่ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะนี่เทียบกันสวยเหมือนกันเลย ส่วนผีเสื้อตัวใหญ่นะคะ ก็จะแปะไว้ตรงนี้เลยนี่ แปะเข้าไป กดกดนิดนึงแล้วกดกดหมุนหมุนเดี๋ยวมันก็ลงล็อกเองนี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น part ของชิโนบุเนาะซึ่งมันจะให้มาเป็น part ตัวหัว แล้วก็เป็นแขนขาไม่แขนสองข้างนะคะ สวัสดี เป็นท่า shake hand ข้างหนึ่งเนาะแบบ แล้วก็ดาบนะคะ ดาบซึ่งเหมือนมีปลายแมลงติดมาด้วยนี่ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปประกอบแขนชิโนบุกันก่อนเนาะ ประกอบก็ง่ายๆเลยใส่เข้าไปแบบนี้ สองข้าง คือตัวโมเดลนะคะ มันจะเป็นแม่เหล็กเนาะซึ่งมันประกอบง่ายอยู่แล้วนี่แค่นี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะใส่คุณชิโนบุเข้าไปนะคะ ซึ่งเท้าของชิโนบุเนี่ยจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ ก็คือใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้ อุ้ย อุ้ย มาหมุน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 กลับมานะคะ ทุกคน เราจะใส่ดาบก่อนเนาะ ดาบนี่ ใส่เข้าไปในมือที่กำอยู่เลยนะคะ ให้ มันใส่ค่อนข้างง่ายเนาะ ก็แค่แบบ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หัว เดี๋ยวจะให้ดูหัวชัดๆ เหมือนไหม ทำผมให้ปลิวๆเหมือนกัน นะคะ มาใส่กันเถอะ เสร็จเรียบร้อย ปลายแมลงกระบวนท่าที่หนึ่งระบำผีเสื้อ หยอกเย้า ส่วนตราของเขานะคะ เหมือนเป็นเข็มแบบเนาะ ก็คือ มันเป็นรูปผีเสื้อนะคะนี่ แล้วก็เป็นหน้าน้องชิโนบุ ค่ะสำหรับโมเดลชิโนบุของ Magic Cube Studio นะคะ โชแชงซื้อมาในราคา ประมาณ 10,000 บาทเนาะไม่รวมค่าส่ง ซื้อมาจากกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ในใต้คลิปกับใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ และส่วนตัวรู้สึกว่ามันสวยนะ หมายถึงแบบ detail มันดีมาก ชิ้นส่วนประกอบไม่ได้ยากมากสำหรับคนที่แบบเริ่มเก็บอะไรแบบนี้ อันนี้คือควรค่าแก่การเก็บมากๆ เพราะว่ามันประกอบง่ายแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะบอบบางเนาะ ก็คือแบบจากในคลิปที่ผ่านมาก็คือเห็นได้ว่าโชเชงจะแบบ กระเทือนบ่อยมากนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าแบบจะเริ่มเก็บตัวไหนดี หวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบสารภาพเลยว่าคลิปนี้ทำปวดหลังมากดังนั้น ขอไปรักษาหลังก่อนนะคะ อาราอาราไซโยนาระบ๊ายบาย
Luego sacarla y si me deja en mi cama, yeah. En tu casa, yeah.